เออสองคนแปดพัน
เจอมา
เมียให้เจ็ดเมียของ
มาเร็ว
ประมาณนั้นนะไม่รู้นะไม่รู้อยากจะกินหรือเปล่า
งอนนะ
โอ้ยอย่าต้อง
มา
กินเลยอย่างนี้
เดี๋ยว ก็ได้ เร็วฮอทดอกเบอร์เกอร์ไม่มาแต่ฮอทดอกมาแฟะ มาสวัสดีครับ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  เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวนะงอนแล้วไม่เอาแล้วเอาฮอทดอกแล้วงอนเบอร์เกอร์ งอนฮอตงอนเบอร์เกอร์เพราะเขาไม่งอนฮอทดอกฮอทดอกให้จะ เรียกปุ๊บมาปั๊บเลยฮอทดอกอะ มาไหมคะ มาทำไมมาทำไมมาทำไม เน่เน่ โอ้โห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 มาโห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 มา เม่นนะน่ะมันเม่นนะ มันเป็นไรมามาดูมามาดูว่ามันเป็นไรเป็นไร <coughs> ก็ เงียบ บ๊ายบาย